เพื่อนๆสามารถที่จะเอาอันเนี้ยเทใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ รับรองค่ะไอตัวพวกเพลี้ยอะไรต่างๆเนี่ยตายแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อบอนสีเราด้วยนะคะเพื่อนๆ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะมาบอกวิธีกำจัดเพลี้ยนะคะ ที่มาเกาะตามก้านใบของบอนสีเรานะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาเยอะมากๆเลยว่า ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยมีวิธีกำจัดแมลงพวกนี้อย่างไรนะคะ แมลงพวกนี้ก็จะเกาะตามก้านเขานะคะ แบบนี้ค่ะ เกาะเต็มเลยนะ อันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ได้ใช้ไปบ้างแล้ว ทีนี้เขาก็หายไปบ้างแล้ว เราก็มาสังเกตดูว่าเขายังมีอยู่อีกไหมนะคะ ถ้ามีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยนะคะ ง่ายมากๆเลยและไม่อันตรายต่อบอนสีเราด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ค่ะ ไม่แพงด้วยค่ะ แค่15 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะรักษาพวกแมลงพวกนี้ให้ตายสิ้นซากเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆต้องสังเกตดูบ่อยๆนะคะว่าเนี่ย เขาเป็นเพลี้ยยังไงเป็นอะไรไหมนะคะ ถ้าเกิดเราปลูกบอนเนี่ยเราต้องคอยๆตรวจตรานะคะ ดูว่าเขามีปัญหาอะไรไหมในต้นบอนสีเราเนี่ยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันจะทำลายความสวยงามของบอนสีเรานะคะ แล้วใบเราก็จะร่วงไปทีละใบ2ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราใช้อย่างไรนะคะ เนี่ยเพื่อนๆไปดูเลยค่ะว่าเนี่ยตัวนี้แหละที่เราใช้เป็นประจำ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราใช้วิธีธรรมชาติไม่ได้นะ เพื่อนๆใช้ตัวนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้บางครั้งเนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แป้งนะคะ แป้งเห็บหมานะคะ แป้งที่ทำกำจัดเห็บหมาเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปโรยตามกกแบบเนี้ยตามกิ่งอะค่ะโรยไปเลย ไม่ต้องกลัวมันไม่ทำให้ต้นไม้เราตายแล้วค่ะโรยไปแบบเนี้ยค่ะ รับรองนะคะ ไอตัวพันนี้นะคะ มันก็จะตายค่ะ แล้วมันก็จะไม่มารบกวน ต้นบอนสีเราเลยนะคะ เพราะเราจะไม่ได้ค่อยฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เราจะใช้เนี่ยแหละค่ะนะคะ อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมจริงๆแล้วมัคควานรังสรรค์ตัวเนี้ยเขาจะมีใบเต็มเลย แต่ว่าเราไปเจอไอตัวพันเนี้ยมันเกาะนะ ใบเขาก็จะหลุดออกทีละใบนะคะ เพื่อนๆ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แป้งกำจัดเห็บหมาค่ะ อันนี้นะคะใช้ได้ผลเลยดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ย หลังจากที่เราใช้แล้วนะคะ พอเขา ตายไปแล้วเนี่ย ต้นบอนสีเราเนี่ยก็จะสวยแบบนี้แหละล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีใบขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บอนสีของฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะสวยเนี่ย ใบนะจะสวยแบบนี้เลยทุกใบค่ะนะคะ เห็นไหมคะวิธีกำจัดเห็บหรือว่าลายแดงตามที่เกาะตามกิ่งของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ และช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสาระดีๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จะมีความสุขกับการปลูกบอนสีและปลูกต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ